เป็นของมานะ
ครับผม
ที่เป็นของมานะ
สองท่านยศลำเพลิน Official
เอ่อที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี โอนเงินมาทางครูไก่
อย่าบอกนะชุดที่ที่ที่ตั้งแต่รอบที่เราวัดตัววันนั้นใช่ไหม
เออ
แรกๆเลย
ที่พ่อพ่อแม่โอนมาทางครูไก่กับครูเอครูเปาช่วยกันคนละห้าร้อยพันหนึ่งนู่นนี่นั่นสมัยแรกๆเลย ได้แล้ว อันนี้เป็นชุดลำเพลิน
อันนี้ชุดแรก ตันตะดาเดน
แล้วก็ชุดชุดชุดของไอ้เต้ากึ่มด้วยของไอ้ฟิล์มอีกหนึ่งชุด
ยัง ยังไม่มาใช่ไหม
มาวันที่ยี่สิบเจ็ด
ตันตะดาเดนแตนแตน
อู้สีแดงด้วยแม่
แทนแทนแท
แทนแท้
น
สีแดงด้วยใช่ไหมแต่ต้องลง
แดงกำมะหยี่ใช่ไหม
ต้องลงผิวหนักๆนะ
เลิศ
แดงกำมะหยี่
ไม่แม่นะเป็นคนผิวเข้มต้องใส่ผิวสีต้องสีแบบนี้แหละ
ไม่ต้องใส่สีเขียวแบบเบาเอง
ใส่สีส้มได้ไหมสีส้มมันมันร้องหวือทุกวันนะ
ได้
<laughs> เขียวก็ไม่เอา
อุ้ยเนี่ยแดงนี้สด
สวย
สวยนี่แหละฉันมักสีแดงนี่แหละ
แดงไหน
แดงไหนล่ะลองใส่ดูไหมลูกเออมัน
แดงนิ้ง
เธอลองเธอลองใส่ดูดูไหมอ่ะลองสวมกางเกงใส่
ได้อยู่ไหม สวยอะแม่อุ้ยสวยกับยาสีนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยสะลงทุนออกจากเกม
ลงทุนให้เขาแบนเกมค่ะ เพื่อมาถ่ายคลิปค่ะ อันนี้มัน
อ๋อนี่มันเป็นสำเร็จเลยใช่ไหมหรือว่าแยก
บอเขาต้องแยกแยกส่วนเขาต้องใส่ส่งก่อน
แยกชิ้นเออ
ถ้าใส่เธอก็ใส่อันนี้ก่อน
อุ้ยส่งก็เป็นไหมเนาะ
ลองยืนที่ที่ใดเอาได้เอาได้ที่ใดเขา
ส่งก็เป็นไหม
ไปแอบใส่มังทันตอนนั้นข้างหลังกัน
ที่ใดที่ใดเขาลูปว่าเขาลูปอุ้ยทำไมสีแดงตัวนี้สวยจังแดงกำมะหยี่แดงสดมาก
อุ้ยแต่ชอบนะสีแดงอะ แดงสดสวยมาก
แดงสด
นี่แหละฉันก็อยากได้แดงสดแบบนี้แหละแดงสด
แดงอะไรนะ แดงกำมะหยี่
อยากได้ฟอนต์ชุดฟอนต์เสิร์ฟแบบนี้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดงอะไรนะ แดงกำมะหยี่
แม่แต่แต่ชุดนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นี่ช่อโคง
เฉพาะหงห้าพัน
อ่ะชุดฟอนต์เสิร์ฟสิบหกชุด
ห้าพันเฉพาะหงห้า
เพราะตัวเนี้ยมันใช้
ตัดเองก็ได้
ไม่ตัวเนี้ยมันใช้ได้ทุกปีอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
ปีทุกปีเราจะแล้วก็
แต่ว่าขอลองว่าใส่คิตตันแท้
พัก <laughs> แม่ไม่ละแปดสิบ
ใส่เสร็จคิดใส่คิตตันแท้สาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งใหญ่อลังการทุ่มทุน
เดี๋ยวให้น้องลองใส่เบิ่ง
อันนี้จะเป็นไซส์พิเศษหน่อยเพราะว่า
เป็นกั๊ก
ตัวเล็ก
เพราะว่านางตัวเล็ก
ใส่กั๊ก
ใส่เลยนะ
กั๊ก
เดี๋ยวจะให้แม่ดมเย็บให้เย็บเพชรให้
เย็บตรงไหนอ่ะอ๋อเย็บตามโอเคสั่งมาหรือยัง
ที่ตั้น
เรียบร้อยอ่ะก็อยู่กับเธอไง
จะใส่คืนนี้เลยนะคะ
อ๋ออีกกลุ่มไม่ให้เหรอนะ
ฮะ
ใส่คืนนี้เลยก็คือ
ไม่คน
เงียบเพชรประธานคือใส่ของเฮา
สองคน
นี่ชุดกำลังชุดใหม่หนองมานะแม่
ก่อน
น้องมานะสีดำเหรอ
แมนไม่
เธอเป็นกลุ่มอยู่กับฉันไง
ชุดสีแดงค่ะแม่
ไม่เหม็นไหม
ชุดสีแดงค่ะ
เหม็นไหม
อันไหนสีแดง
นี่ไง
สีแดงคือกั๊กสีดำ
อันนั้นเป็นกัก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ขยะใช่ไหม
ตัวน้อย
น้องละตัวหน่อย
ต่อตด
อุ้ยแรงมากเนี่ยยังไม่ยังไม่ติกิน
ไม่ใช่กินขยะนะ
แดงกำมะหยี่
ช่วงนี้หนูใส่เนาเออนี่ไงมันเป็น
สายของคอ
ใช่ใส่ห้องคอ
สมัยเก่า
ชุดลำเพลินเลยครับ
แมนชุดลำเพื่อนเก่า
เพื่อนสมัยเก่า
แมนค่ะ
แม่ค่ะ
นี่น่ารักจิกลีกนี่
อืม
รักจิต
นี่โอเค
บอก
โอ้ดีนี่หมองอยู่หมองเศร้าดีเลย
โอ้ยชุดเนี่ยฉันใส่ได้ไหมนี่
ว่าจะได้กันฝนได้แม่ เพื่อ
อีบีน่าจะใส่ได้อยู่นะเนี่ยเอฟอีบีน่าจะใส่ได้
บ่แน่บ่นอนเด้นี่ แตกค่ะ
มีปลอกคอหรือเปล่า ปลอกคอ
อันนี้ผ่ายาวป่ะนี่
ยาว
ยาวพื้นบักใหญ่
ยาวนะเนี่ยรู้สึกยาวเลยแหละดีนี่แหละให้ผ้าแบบนี้แหละยาว
อู้เลิศทั้งยาวทั้งใหญ่
ดีนี่แหละ มันจะได้แบบมัดน่าจะให้อีกเนาะสักเม็ดหนึ่ง
แม่ส้มกระเกินแล้วค่ะอ๋อจะตัดไว้เหรอ
ใช่สีเขียวหน่อยเดียว สองเมตรซะ
เออ ไม่อันนี้เป็นผ้าคล้องคอ
ใส่ได้ไหม
บีดอันนี้เป็นผ้าคล้องคอ
มาตรงนี้
ได้
ใส่ดูสิ
มาตรงนี้
มันหน่อยแท้สัว
ตัวมันน้อยไง
เบิ่งตัวหน้าแม่
เอากันหน่อย
ตัวก็หน่อย
ตัวมันน้อย
คนอื่นใส่มาได้น้ำดีนี่
เออ
ต้องร่อนคนเดียวเท่านั้น
แต่ว่ามันเข้ารูปมาแล้วไหนดีแล้ว
ไม่ชุดเขาตัดมาของใครของมันไงมันชุด
ว่า
ไซส์ของแต่ละคนใส่
ใจพิเศษ
ใส่ไปใส่มัน
ขึ้นอีกขึ้นอีก
เออขึ้นไปอีกขึ้น
ดึงขาลง
หน่อย
เอาเสียเขานั่งเกง
หน่อยโค้งอ่ะสิ
เนี่ยตั้งแต่ L ที่หลักพี่น้องซ้ำขา
เอาเสียเขานั่งเกงเดี๋ยวใส่เสียผม
เอลซัมเกียน
อ๋อ L ซ้ำขาผู้เอลีเด L บ่ได้บอกเบอร์ดิเข้าขาผู้เอเลย
อุ้ย
ว่าไง
แอบแรงนะ
<laughs>
แม่แม่จะแรงเพื่อ
เอาอยู่ป่ะ เปรียบเทียบเดี๋ยวเอาแขนข่อยก็ขานั่ง
ซ้ำกัน
ซ้ำกันอีหลีนี่เหลือเอา
ผู้หน่อยผู้หย่อยเนาะ
ไข่กับไข่พอ
ว่าสบายมาหน่ะพี่น้องลูกข่อยว่าสบายแต่ว่านพาบอกคล้ายคืนไปฉีดยาเหรอ
เอลตัวไหน เอลยี่สิบกว่า
ถามว่าฉีดน้องบอบ่ฉีดเพราะว่ายังบ่ได้เป็นอย่างนั้นเนาะ
บอกมาว่านึกว่าเวียน
บอตอนแรกว่าน่าจะเป็นอย่าง
หุ่นจะไปไหนได้หลวง
นี่มันจำคอไปแม่
คอคอตรงนี้มันดึงไปไม่เอาลงอีกมันต้องดึงเสื้อลงอีก
ใช่มันมีสลงอีก อ่ะหยิบนั้นพวกนั้นมา
ได้ได้
พวกอะไรอะไรวือมา
อะไร เอาตรงนี้ใส่ก่อน
อะไรใส่เลย
ไม่คืนนี้ก็ใส่เดี๋ยวใส่ชุดกั๊กพี่ไปก่อน
บอบอบอ
ใส่กักฟอนเสิร์ฟเหรอ
ไม่ใส่ได้
กับพี่เปาไงใส่กับพี่เปาก่อน
เออใส่กักพี่เปาไง
ไม่ได้เหรอใหญ่เหรอ
มันใหญ่
คอยว่าแม่นนั่น
ไม่ได้เจ้าของชุดพระเจ้าห่วง
สีแดงมันจากอาทิตย์เดียว อาทิตย์แท้ๆ
คนตัดชุดให้
สวยเด้อ
เออก็ใส่ให้มันคือเนี่ย
มันต้องเอาเสื้อเข้าในกางเกงนะ
เออ เสือนิดหน่อย
อันเนี้ยมันไม่ตรงกันนะ
ไม่กับอันนี้ก็ได้กับที่ฉันตัดมาแล้วอันแรก
อ่าไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวลองซื้อ
เอออันนี้มาลองเฉยๆลองเฉย
ไม่ชุดของฉันอ่ะชุดของฉันได้อยู่
ก็ลองให้มันสวยดี
ๆก็ดูข้างหน้าไหนจะไปดูข้างหลังไปถ่ายข้างหน้าไหนก็ถ่ายข้างหน้าก็ไปถ่ายที่หลังข้างหลัง
ก็ปิดมาสิ
ๆ <laughs>
บอต้องเอาเสือตัวนี้ของข้างในแม่
เออก็อย่างนั้นเขาลองซื้อ
เออลองดูลองดูก่อน
เนี่ย
เออ
ทีนี้เรามาปักเอาสิ
แล้วเห็นไฟมันแดง
แม่น้องปลาเพชรเอา
ซื้อซื้อคิดกันมาปักเอา อันนี้มันเป็นโค้งหรือซื้อ
ใช่ครับ
แอบเหมือนบังอยู่นะ เอาใส่
มันน่าต้องใส่สะโพกไหมลูก
ใส่แขน ใส่สะโพกไหม
ไม่มันต้องหากางใส่ไม่ใส่กางเกงตัวแง่ก็ได้ยัดไปเพราะมันดูมันดูรีบโพด
อืม
ใส่กางเกงตัวกางเกงเล่นเท่านั้น
สวยเลยนะนี่
ฟิลชุดเด็กเนาะมินิจิ๊บจิ๊บเออแค่นี้พอไม่ต้องมัดหัวมอนใส่แบบนี้เลย
น้องนำโชค
ใครเคยดูหนังเรื่องนี้ไหม
นางโก๊ะ
อะอะอะไรเจ้าชายอาลาดินอะ
อ๋อ
ที่มีลิงอยู่อันกับมันอะเหมือนอยู่นะ
อืม
ลิงอันชื่ออะไรนะบา
ชื่ออะไรวะให้เล่าชื่อยังก่อนเนอะ
อาบูอาบู
เอออาบู
อาบู
โอ้
อาบู
มันไม่เลยสวย
มันไม่ได้เหมือนอะไรนะเหมือนอาบู
คือมันชิวเยอะช่วงนี้เพราะว่ามันไม่ได้ซีเรียสเรื่องชุดเพราะว่ามันใส่น้ำพีที่เปาได้ทุกชุดเลย
ของปลาเกิมมันจะมาวันที่ยี่สิบเจ็ดของปลาเกิมสีเหลือง
แบบเดียวกันเนี่ย
แล้วก็ตัดร้านก๊อบแก๊กอีกสองชุดมันใส่ชุดสวยๆ
คนละลายคนละแบบเดียวกันคนละลาย
นั่นแหละแบบแบบลำเพลินเหมือนกัน
อืมแต่ไปใส่เพชรอ่ะ
คือมันใส่ชุดอันนี้คือมันใส่ชุดไอ้นี่คือ
ไม่ไม่แต่ฉันว่ามานะ มานะน่าจะใส่แขนยาวสวยนะ
เนี่ย
แขนยาวก็มีชุดหนึ่งอยู่ตาร้านก๊อบแก๊ก
เออค่ะมันทาแป้งแต่งหน้าเขาแล้วมันก็สิ
ว้ายมันก็คล้ายออกขึ้นมาสั่นแล้วแม่
อีหลี
เขาค่ายเขาคู่แล้วมันก็สิ
ลูกข่อยมัน เลิศกว่าสเมนแตน
สวยมัน ค่อยขีนมันสูงมัน
ใช่ มันมัน
มันขึ้นสูงโพด
มันสูงโพด
เนาะ มันเป็นเคียงเคียงนะ
ต้องพับไหม
เอาคือสะอึกคอมัน
ลองพับไหมอ่ะ
คอมันต้องให้มันอยู่อยู่ประมาณนี้อ่ะ
เราเราไม่ได้ไปวัดกับตัวเองไงแม่เราห้องวัดให้เขาเขาไม่รู้เขาจะตัดถือตามนี้หรือเปล่า
เราไม่บอกเขาเอง
บอกแต่ไม่รู้ว่าเขาจะ
อันนี้มันขึ้น
กเข้าใจเหมือนตรงกับเราหรือเปล่า
ขึ้นสูงแล้วมันเคียงมันเคียงแล้วค้อนหด
เป็นข้อจีน
สวยนะเนี่ย ชุดนี้โครงเท่าไหร่ห้าพัน
มันคอกลม
ห้าพัน
คอกลมคอวีเวลาเราใส่
รวมเพชรคิดตันน่าจะตกอยู่ประมาณหมื่น
นี่ว่าข้อกลมสวย นี่
อันนี้มันขึ้นสูง
ประมาณหมื่นอยู่ถูกอยู่นะครับเนี่ยถ้าชุดนี้หมดหมดเนี่ยหมื่นหนึ่งเนี่ยถือว่าถูกมาก
ถูกมาก
ไม่มีอันนี้เหรอ
อ่ะถอด ถอดกั๊กถอด
ปกติชุดนี้ต้องหมื่นไม่ต่ำกว่าหมื่นห้านะ
พร้อมใส่เนาะ
ใช่พร้อมใส่หมื่นห้ารวมค่าเย็บเหรอเด้ รวมแล้ว
อันนี้เราซื้อเพชรซื้อคิตตันมา
เอาสีแดงเอา
ใช่
เอาออกมา
มาปักเอา
ใส่เอง
เอาสีแดงอะไรผมเคยไปเก็บไว้แล้วเอานี้มาให้แม่โดมาที่เป็นอันเนี้ยเย็บเนี่ย
เย็บให้เขาเย็บคิตตันใส่
อยาก
คิตตันอยู่บนรถ
ได้มาแล้วใช่ไหม มาแล้ว
คิตตันอยู่บนรถฉัน ตกใส่หูหัวกูอยู่แต่ละมือ
อันนี้เขาสั่งเขาสั่งเอาหรือว่า เอฟ ซี สั่งให้
เอฟซีสั่ง
เราสั่งเองแต่เอฟ
เราสั่ง
ซี
ไอ
เอง
เอาตังค์ให้
ซีเอฟซีจ่ายตังค์ให้
เอฟ ซี ก็ช่วยคนละห้าร้อยพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คนละนิดละหน่อย เจ๊ครับพี่น้องคลิปนี้สนิทครับไปติดตามตอน
ของทำมาหากิน
แม่นแม่
ที่สิบมันเสร็จแล้ว
แมน
เอาเวลาขึ้นเวทีก็จะเด่นอยู่หรอก เขาอ้ายเขาอ้อย่อคู่แล้วก็แต่งหน้าทาแป้งแล้วก็สิ
ใช่
ยิ้มหวานๆก็สิไข่อยู่นี่ล่ะ
อืม
<laughs> ยิ้มแม้จะว่าเขียวแหงเด้อสู
สาวจีบนี่มาหวานบอก
อุ้ยทำไมชอบสีแดงนี้จังเลย
<laughs> มานี่
สีแดงสีแดงสด
อ่ะ
ขางาม
อืม
สีแดงสีแดงสดใส
สีแดงสด
มันเป็นผ้าอันนี้มันเลยสวย
อีหลี นี่สาวๆมันมาแล้วพี่
สีเขียวงามสีเขียวสี
ข้าวกับมาหญิง
สวัสดีค่ะ
ฟ้า
นั่นสาพี่เปานั่น
ได้ยังมากินน่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นสาพี่เปาลูก
นั่งถ่ายอยู่นี่ วีเลยนะวีเลยนะฮาร์ดบีทไม่ทำงานน่ะบอกเลย
ต่อไปก็จะเป็น
เห็นไหมทำงาน
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเป็นกับ
ฉันบอกแล้วว่า
นี้ให้มันเป็น
จะดึกแค่ไหนฉันมาดึกแค่ไหนเธอก็ไม่ต้องยก
เหมือนของพวก ให้เป็น
เอาเขาจะแต่งหน้าแต่งตาแหม
เป็นของเจ้าเลย
เขามึงมาสามทุ่มมึงสิบ่ได้แต่งซะบ่
รัดเอว แล้วก็เลย
สิได้แต่งอยู่บ่หนาน่ะนะ
ลงมา ใส่ช่องนี่ อันนี้โม่อัชระสีแดงเลือดเลย วย ท่านเป็นแบบสมัยเก่าอ่ะ
สีแดงตรงไหนอะ
สีแดงเลือดหมูเขา
แม่จำชุดโบ้ที่ลายเดียวแต่ว่าหลายๆสีได้ไหม
ใส่โบ เออโบโบวัชระนะ มันจะเป็นกางเกงไม่มีตัวนี้ไม่มีไอ้นี่ไม่มี
มันสิมีเลือดหมูอยู่อันหนึ่ง
เขาเรียกอะไรนะตรงนี้เนี่ย
บ่มีเออ
โจงกระเบน
เออบ่มีจงกระเบนเป็นผ่าแบบ
เออให้มัน
เอา
คือเขา
เออ
เอียดฟัง
ไอ้เข็ม
ให้มัน
กางเกงคือ
ชุดนั้นแหละ
ให้มันเป็นรัดเชฟไป
บ่เข่าอ่ะ
เออเป็นรัด
เลยอ่ะ รัดเชฟเหมือนสมัยเก่าอ่ะเออนั่นแหละมันก็สวยไปอีกแบบนึง
อืม
แต่แต่มันไม่สามารถใส่อันนี้ด้วยกันได้นะ
อันนี้เป็นโจกกระเบนหรือเปล่า
อันนี้ได้มี
แม่แม่มีจงกระเบน
มี มีขาเหมือนกัน
ไม่เนี่ยพวกเนี้ยของโบเป็นชุดใครชุดมันไง
ไม่ใช่โบ้เป็นยกชุด
ยกชุดไงแม่นึกออกไหม
แต่ว่าถ้าอันนี้เราสามารถเราสามารถเปลี่ยนแค่เสื้อตัวในได้แต่ว่าเราใช้กั๊กตัวเดิม
พอของโบมันเย็บติดเลย
แม่ถ้า
ได้
มันเย็บติดยกชุดเลย
เกิดว่า ถ้าถ้าเกิดว่ารอบหน้าถ้าเกิดว่าน้องจะตัดสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินน้อง
ก็ใส่ได้
น้องก็ตัดแค่เฉพาะอันนี้มา
อันนี้ก็ถูกๆเองพัน
ใช่
อันนั้นก็จะได้เหมือน
เดียว
แมนน้องก็ตัดแค่อันนี้มาอันนี้ก็ไม่ต้องตัดเพิ่ม
กัน
แมนอันนั้นคือแบบตายตัวได้
แมน
เสือกักได้ที่เขา
เลยอันนี้
แมนค่ะ
แมน
เสือกักก็ได้
ตายครับจบคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผม
เราสามารถเลือกสีได้ ถ้าเป็นรอยสีอะไร
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ห้องน้ำโอ้มีห้องน้ำ